ปลาทำไงบ้าง
โอ้ ได้ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
แล้วทำไงดี โอ้ย รถเปียกฝนเลยเนี่ย
ไหนดูสภาพ
กลับบ้านไปไม่ต้องกินกลับบ้านไปหนูไม่ต้องอาบน้ำแล้ว หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ป้าอาร์ตพา พาเด็กๆน้องหนูดีนะครับ
มาไหว้พระที่วัดสิบบาท
มา ให้อาหารปลาแล้วก็มาไหว้พระ
แล้วก็มาไหว้พระ
โดยวันนี้เรามี อาหารปลา
คนกินได้ด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าปลาจะชอบอาหารที่เรามาให้หรือเปล่า ไป
โอ้หนัก
ไปกันเลย หาตามป๊ามา เดี๋ยวป้าจะเดินให้ก่อน
ปลาทำไงบ้าง
โอ้
พื้นแล้วนี่ให้นกไม่ให้นกเดี๋ยวนกมาไม่ตาม
ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้แหละ
แล้วทำไงดี
มาไหมมาไหม
เขาอย่าดันไปข้างหน้าเยอะ
ไม่มา นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาไหมเอาไหม
ทำไม
ไม่มีตัวไหนมาเอา <laughs> คุณเขาตื่นแล้ว
เขาอร่อยเขาอร่อย
ดูคุณเขานะ
เขาเก่งเนี่ยเนี่ย
อ่า
อ่า
ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้เยอะเยอะมากตรงนี้ ว้า
โอ้ เอ้ยหนูไม่อยากอาบน้ำ หมดแล้วหนูหนูไม่ต้องอาบน้ำ หนูเปียกฝนเลยเนี่ย
ไหนดูสภาพ
กลับบ้านไปไม่ต้องกินกลับบ้านไปหนูไม่ต้องอาบน้ำแล้ว แล้วตอนนี้หนูจะไปนะ
อ่ะหนูเทหนูเท
เทเลย
อ่าหมดแลแล้ว
ของฉัน
อย่าให้พลาสติกหล่นลงไปนะลูกนะ
โอ้โหโอ้ โอ้ยโอ้
ว้าว
โอ้
ดูสภาพแต่ละคน
หนูหนักกว่า
ดูสภาพแต่ละคน
หนูหนักกว่าอีก
ว้าวมีน้ำตกด้วย วังมัดขา แสดงว่าต้องมีปลา สวยนะพี่ดี ตอนนี้ปลาก็พาหนูดีมา ทำบุญไหว้พระถวายสังฆทานอันนี้เขาเรียกว่าชุดสังฆทานนะครับน้องๆอันนี้ก็คือชุดที่เราจะทำบุญถวายให้พระนะครับให้วัดนะ
มัน มันมีข้าวของนะ
เอาคุณลูกก็เข้าไปด้วยลูก เอาคุณลูกก็เข้ามาด้วยเอา อ่าครับ
เมื่อกี้น้ำมันหก
นิดหน่อยไม่เป็นไร
โอ้ยหกอีกแล้ว
อ่า ไม่เป็นไรครับค่อยๆเดิน อ่าน้องนายค่อยๆถือนะลูกนะ อย่าให้น้ำหกนะ มามามา
ไม่ใส่หนู
โอ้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  มาเร็วเร็วเร็ว อ่ารถรถต้นไม้รถต้นไม้
ไม่
อาจจะไปไหน
ไม่ฟัง
จะไปต้นจะไปต้นนู้น เย็นนี้จะถึงไหมล่ะลูก
โอ้โอ้อีไปโดนน้อง
อย่าอย่าให้หกอย่าให้หกอย่าโดนอย่าโดนอย่าขวางทางบุญ
ต้นไม้ต้นไม้เอออธิษฐานด้วย
อ่าอธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วย
โอเค
ทำบุญเสร็จแล้วก็มากินไอติมได้
ได้เดี๋ยว
เจอรถไอติมก็ได้เลยอ่าโอเค
โอเค
อ่าแบบไหนบอกลุงด้วยแตงโมว่ะส้มว่ะเรนโบว์
นี่
อันนี้นี่นี่อ๋อนี่นี่
ล็อกเก็ต
อ๋ออร่อยอร่อย
น่าโอเค ตอนนี้เราก็จะกินไอติมแล้วนะครับแต่เราจะไม่กินไอติมแบบธรรมดาเราจะกินไอติมแบบเต้นไปด้วยกินไปด้วยนะอ้าวน้องนายคนที่หนึ่งเลยมาอ้าวดึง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 
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ได้
เอาคุณเขาคุณเขา เอาคุณขาวกินไปด้วยเต้นไปด้วย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิ
ดึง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 
อันนี้ท่าพายุหมุน
ซึนี่ดา
อ่าพี่ดีพี่ดี
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือ
อ่าเต้น หนึ่งสองสาม เอาโอเควันนี้เราก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะได้ให้อาหารปลาได้ไหว้พระด้วย แล้วก็ตบท้ายด้วยการกินไอติม
ก็เลย กิน แบบเป็น
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขอกินหน่อยค่ะฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ให้ถึง ห้าพันเลย
โอเคบ๊ายบาย